สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชินีป่าฝน by แม่มด คลิปนี้เรามารู้จักว่านดอกทองกระเจากันนะคะ พอดีช่วงเนี้ย กระเจาว่านดอกทองกระเจาติดดอกพอดีเลยที่แบบต้นว่าน ดอกทองกระเจาสวย ก็เลยถ่ายคลิปช่วงนี้ไว้ เพราะว่าหลังจากที่ติดดอกนี้แล้วก็จะมีแต่ต้นกับใบแล้วก็จะไม่เห็น ดอก ดอกเขา จะมาก่อนต้นหรือมาพร้อมๆกับแทงหน่อเลยค่ะ ดอกทองกระเจาเนี่ย ช่วงที่ถ่ายคลิปนี้เป็น วันที่ 12 เมษายนก่อนสงกรานต์นะคะ เพราะว่า พอดีมีฝนน่ะตก 2-3 ครั้งก็เลยทำให้ว่านน่ะตื่นเร็ว แล้วก็แทงหน่อติดดอกเร็วขึ้น ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปช่วงนี้เลย เพราะว่าจะได้เห็นลักษณะดอก ลักษณะดอกเขาก็จะเล็กๆค่ะ กระเจา กระเจียว กระเจียว กระเจียวก็จะต้นใหญ่กว่ากระเจา กระเจียวก็จะลักษณะนี้ค่ะ นี่กระเจาก็จะมีดอก เนี่ยค่ะ ดอกย่อย ดอกแท้เขาจะสีขาวๆเล็กๆ แล้วก็มีตรงกลางก็จะสีเหลืองๆอ่อน หัวเขาก็จะ หัวเล็กๆ เหมือนอวัยวะ เพศชาย หัวกลมๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะติดเป็นช่อดอกแบบเนี้ย ลักษณะเนี้ยค่ะ ก็ขยายหัวก็ ด้วยการขยายต้นด้วยการแยกหัวนี่แหละค่ะ ปลูกหรือว่า ในธรรมชาติติดเมล็ดก็เพาะได้ค่ะ เมล็ดก็จะ เพาะก็จะเป็นต้นเล็กๆ แต่ก็นิยมขยายพันธุ์ด้วยหัว ด้วยการแยกหัว ว่านดอกทองกระเจาจัดเป็นว่านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมก็จะใช้ดอกแช่น้ำมันจันทร์ แล้วก็พกติดตัวเป็นเสน่ห์กับผู้พบเห็นหรือ ใช้ค้าขาย แล้วก็ ในผู้ชายที่เจ้าชู้ใช้พกติดตัวก็ มี คาถากำกับนะโมพุทธายะ3คาบนะคะ ที่นำไปใช้ ก็จะ สำลิดผล ว่านดอกทองกระเจา ก็จะเป็นพืชหัวที่ขึ้นต้นฝน แทงหน่อแต่ติดดอกต้นฝนประมาณเมษาพฤษภาแล้วก็จะ ยุบในเดือนตุลาพฤศจิกาค่ะ เป็นวงจรลักษณะนี้ ก็คือขึ้นหน้าฝนยุบหน้าหนาวนะคะ ก็ ดอกทองกระเจานี่ก็ปลูกวันจันทร์ดีที่สุด คาถารดน้ำก็นะโมพุทธายะ ค่ะ นี่เราก็รู้จักว่านดอกทองกระเจากันนะคะ ก็ในตำราเราก็จะเห็นแต่ต้นกับใบวันนี้เรา โชคดีเลยได้เห็นดอก ดอกเขา ดอกอ่อนนะที่ขึ้นใหม่อ่ะ เก็บทานเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้นะคะ ในคนท้องถิ่นในภาคอีสานเนี่ยเขา ดึงช่อดอกอ่อนน่ะมาลวกแล้วก็จิ้มน้ำพริกได้เหมือนกระเจียวอะค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของแม่มดด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม